สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสร้างกำลังใจกันในการทำความเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะวางใจให้กับสิ่งที่เรียกว่าชีวิต เพราะชีวิตไม่ได้เป็นสิ่งที่เราต้องรับมือแต่อย่างใดครับ แต่ชีวิตเป็นเรื่องราวที่เราสามารถเขียนและบรรจงด้วยตัวเราเองได้ ไม่ว่าเงื่อนไขและจุดเริ่มต้นของชีวิตของเรามันคืออะไร เรามีอำนาจในการสร้างชีวิตนี้ด้วยจิตวิญญาณของเราเหมือนกันทั้งหมดครับ และเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ฟังครับ ได้มีชีวิตที่ไม่มีวันต้องระแวงถึงความขัดสนของชีวิต และพบกับเงินตราที่หลั่งไหลเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ชนิดที่ว่าทุกๆการจ่ายเงินออกไป จะมีเงินเข้ามาใหม่ทดแทนแบบไม่มีวันหมด ผมจึงทำหนังสือเสียงที่มีชื่อว่า มหากาพย์จักรวาลเนรมิตความรวย ที่ผมได้รวบรวมเนื้อหากฎจิตวิญญาณทุกแขนง เป็นเนื้อหาจากผู้นำจิตวิญญาณระดับโลกครับ ที่มีผลต่อความร่ำรวย จากหลากหลายตำราที่ผมเองก็ลองนำไปใช้ และตกผลึกเป็นการอธิบายผ่านตัวของผมเองครับ มากถึง 8 บทเรียน ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดครับสนใจ ผมมีราคาพิเศษให้ครับสำหรับการสั่งจองล่วงหน้า สามารถสั่งจองได้ที่ LINE แอดที่ผมได้ขึ้นไว้ตามนี้เลยครับ และคุณผู้ฟังทุกคนจะได้พบกับวิถีชีวิตที่เป็นอิสระอย่างถาวร มาเข้าสู่เนื้อหากันครับ เราจะมาตระหนักกันถึงหลักของความจริงที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ เป็นเพียงความว่างเปล่าที่มีการก่อตัวกันของสิ่งที่เรียกว่าพลังงานครับ ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ชีวิตของเรา กำลังทำให้เรารู้สึกทรมานที่จะต้องอยู่กับมัน มันไม่ได้เป็นความจริงของชีวิตครับ ทุกภาพที่ตากำลังกระทบ และหูที่กำลังได้ยิน จนมีการตีความเป็นประโยคในหัวของเรา ล้วนเป็นเพียงการจำลองออกมาจากจิตใจของเราทั้งสิ้นครับ ไม่มีอะไรและไม่มีสิ่งใดที่มันปรากฏออกมาโดยไม่ผ่านความคิดและจิตใจของเรา ไม่มีเลยครับ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนจะเลวร้ายเกินคาดสำหรับความคิดของเรา อย่างเช่น เงินในบัญชีเหลือ0 บาท คนที่เรารักกำลังจะจากไป ทั้งหมดของเหตุการณ์ที่อยู่ในชีวิตของเราเหล่านี้ครับ ล้วนเป็นการจำลองออกมาของสองสิ่ง นั่นก็คือ จากจิตใจของเราและจิตใจของคนอื่นครับ ที่จำลองจากตัวของเขา แล้วเข้ามากระทบของเรา ดังนั้นจะไม่มีปัญหาและไม่มีเหตุการณ์อะไรครับ ที่เราจำเป็นจะต้องมีปฏิกิริยากับมันและรับมือกับมันด้วยความเจ็บปวด เพราะโลกทั้งหมดที่เป็นอยู่หรือเกิดขึ้นณขณะนี้ คือการจำลองจากจิตของคุณในช่วงเวลาอดีตที่ผ่านมาเพียงเท่านั้นครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังรับมืออยู่ มันมีการดึงดูดและค่อยๆปะติดปะต่อจนมันกลายเป็นความจริง ผ่านสิ่งที่เราคิดย้ำๆซ้ำๆจนเชื่อว่ามันมีสิทธิ์จะเป็นความจริง จักรวาลเลยจัดการประทานสิ่งเหล่านั้นให้เราครับ เพราะอย่างนั้นมันก็มีในมุมข่าวดี ข่าวดีก็คือ ถ้าเราคิดจะเปลี่ยนแปลงชีวิตในตอนนี้ขณะนี้ในทันที ขอให้ปล่อยวางออกจากชีวิตในตอนนี้ก่อนครับ โดยให้รับรู้ว่าชีวิตในปัจจุบันนี้เป็นเพียงการจำลองของจิตในอดีตเท่านั้น และอนาคตที่เรากำลังจะไปถึงเนี่ย มันก็จะเป็นการจำลองจากจิตที่อยู่ในณขณะนี้ ฉะนั้นการตั้งสติและเฝ้าดูกำหนดจิตใจของตัวเองณขณะนี้ให้ได้ จะเท่ากับความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอนาคตให้ตรงตามกับสิ่งที่เราเชื่อในตอนนี้ครับ อะไรก็ตามที่มันอยู่ในจิตของเรา อะไรก็ตามที่เราให้ความสนใจเป็นหลักในความคิดของเราในวินาทีนี้ มันเท่ากับการมอบเรื่องราวให้จักรวาลนั้นจำลองตรงตามสิ่งที่เราคิดและรู้สึกในทันที ผมจึงอยากจะบอกแบบนี้ครับ ถ้าเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เราจะคิดได้ในแต่ละเรื่องที่เราชอบกังวล ถ้าเราสามารถที่จะทำให้มันไม่ได้อยู่ในหัวของเราอีกต่อไปจากความสามารถในการมีสติ มันก็จะไม่มีทางเลยครับที่เหตุการณ์นั้นมันจะเกิดขึ้น ตัวอย่างก็เช่น ถ้าในวันนี้เรามีเงินสัก10ล้านบาท ถ้าอยู่ๆเราคิดด้วยความสงสัย หรือเริ่มสร้างความไม่แน่ใจให้กับจิตใจของตัวเองจนเชื่อว่าเงินจำนวนนี้มันเป็นจำนวนที่จะสามารถร่อยหรอและหมดลงไปได้ จักรวาลครับ ก็จะยินดีจำลองเหตุการณ์ที่อยู่ในจิตของเรานั้น ลงมาเป็นสิ่งที่เรียกว่าชีวิตของเราอย่างแน่นอน แต่ถ้าเราสามารถฝึกฝนในการมีสติและเฝ้ามองรู้ตัวว่า ตัวฉันคิดอะไรอยู่ แล้วเราก็เปลี่ยนไปคิดเรื่องที่อยากจะคิดได้อย่างสม่ำเสมอ จักรวาลครับ ก็ยินดีเช่นกันจะจำลองชีวิตของเราให้เป็นไปตามนั้นแบบไม่ต้องสงสัย แล้วมันมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่สำคัญมากๆ ที่เราจำเป็นจะต้องปลดล็อกกันให้ได้ นั่นก็คือเงื่อนไขหรือความคิดของเหตุและผลที่อยู่ในระดับสามัญสำนึกของมนุษย์เรา จุดนี้ครับที่มันจะชอบกำหนดให้เราคิดถึงแต่เหตุการณ์ที่เราไม่อยากจะให้มันเกิด แต่เราก็หยุดคิดไม่ได้ จนจักรวาลก็เลี่ยงไม่ได้ครับที่จะต้องจำลองเหตุการณ์เหล่านั้นให้กับเรา เงื่อนไขเหล่านี้มันหมายถึงอะไร มันคือความเข้าใจและตีความแบบตายตัว เป็นเส้นตรงต่อกันเป็นทอดๆ ผมยกตัวอย่างให้ครับ สมมุติว่า เราได้รับเงินเดือนมา 10,000 บาท เราซื้อข้าวกินไป 100 บาท มันก็เท่ากับการที่เราเสียเงินไป 100 บาท และถ้าซื้ออย่างนี้ครบ 100 ครั้ง เงิน 10,000 มันก็จะหมดไป ตรงนี้ครับเห็นไหมครับ มันเป็นความเส้นตรง มันต่อกันเป็นทอดๆ และนี่คือสิ่งที่จะต้องเป็น ที่มนุษย์เราครับ มีความเข้าใจตรงกันและยอมรับว่านี่คือโลกของเหตุและผลที่ยอมรับให้เป็นความจริง แต่ว่า ในกฎจักรวาลและกฎจิตวิญญาณครับ ความเป็นเส้นตรงต่อกันเป็นทอดๆเหล่านี้ มันไม่มีจริง และมันไม่จริงได้อย่างไร ผมจะยกตัวอย่างให้ครับ สมมุติว่า ผมมีเงินเดือนบัญชี 10,000 บาท ผมซื้อข้าว 100 บาท แต่ผมไม่เชื่อหรือไม่ได้คิดว่า เงิน 100 บาทที่ผมจ่ายไป เท่ากับการสูญเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ในขณะที่ภาพที่ผมเห็นเนี่ยมันคือการเห็นเงิน 100 บาทออกจากบัญชี แต่ผมไม่ได้คิดว่า ผมเสียเงินออกไปแม้แต่บาทเดียว หนำซ้ำครับผมยังคิดและเชื่อว่า ผมได้ข้าวมากินฟรีๆ สิ่งที่มันเกิดขึ้นและตามมาครับ เงิน 100 บาทที่ผมจ่ายออกไปนั้น มันถูกทดแทนเข้ามาจากแหล่งอื่น หรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดในเวลาต่อมา และนี่ครับคือเรื่องจริงจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม ซึ่งประสบการณ์จริงๆของผมมันจะกลับคืนมาเป็นหลายเท่าตัวครับ จากจำนวนที่จ่ายออกไปด้วยซ้ำ เพราะผมจะชอบบอกกับตัวเองว่า วันนี้ ผมจะไม่ได้เสียเงินกับอะไร และจะมีเงินเข้ามาเพิ่มพูนตลอดเวลา แม้ว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นและผมเห็นอยู่เนี่ย คือสามัญสำนึกของผมที่มองเห็นว่าตัวเองกำลังจ่ายเงินออกไปก็ตาม แต่ถ้าเราสามารถกำหนดตัวเองไม่ให้มองเห็นว่ามันเป็นการสูญเสียอะไรไปได้ มันก็จะไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นครับ ผมจะอธิบายสิ่งนี้เพิ่มเติมอย่างละเอียดครับในหนังสือเสียงออนไลน์ มหากาพย์จักรวาลเนรมิตความรวย ดังนั้นครับ การที่เราไม่ได้ยอมรับเงื่อนไขของมนุษย์เราที่ตายตัวแบบนี้ และเรายังเต็มใจที่จะกำหนดมุมมอง สิ่งที่เราอยากจะเชื่อได้ตามที่ใจชอบ มันคืออำนาจครับ อำนาจเดียวที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่จักรวาลยินดีจะมอบสิ่งที่เราคิดให้กลายเป็นข้อเท็จจริงของชีวิต ผมจึงกล้ายืนยันครับว่า กฎแห่งจักรวาลไม่มีข้อจำกัด และความหมายของการไม่มีข้อจำกัด ก็คือการที่ไม่ได้เป็นไปตามความเข้าใจที่อยู่ในความคิดของมนุษย์เราแม้แต่น้อย ดังนั้นสิ่งใดก็ตามครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องมีการอธิบายผ่านเหตุและผลมารับรอง เพราะอย่างที่ผู้นำจิตวิญญาณทุกท่านครับได้ยืนยันไว้ครับว่า ถ้าคุณเชื่อได้ ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ และนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับและขอให้เราทุกคนนั้นกำหนดชีวิตได้ตามที่ใจปรารถนาเลย ขอบคุณนะครับที่ฟังจนจบไม่ว่าจะกดติดตามหรือไม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ ขอบคุณจากหัวใจครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับผม